ท้ายมี roll bar เป็นของ TTY Off-Road ตัวนี้จะเป็นแขนยาว แต่ยางกันชนท้ายเหล็ก มีห่วงลากสีแดงให้อ๋อลายดอกไม้ขอบ 16 เช่นกัน รัดด้วยยาง Monster 3สวัสดีครับ ผมปอนนะครับ จากช่อง YouTube ปันฟอร์ดและที่ปรึกษาการขายจากโชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์วันนี้นะครับผมมีตัว cab เป็น cab XL Plus ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น Next Gen Ranger ก็ว่าได้นะครับ ราคาขายรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรุ่น cab XL Plus เนี่ยมี4สีให้เลือกจะมีสีดำบรอนซ์เงิน ขาวน้ำเงิน 4 สีเท่านั้นนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเดี่ยว 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวนะครับ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตัน เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าคันนี้เราเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เป็นแบบทรงแร็ปเตอร์ ตัวหนังสือ FORD นะครับ เป็นสีดำตัดขอบด้วยสีแดง แล้วก็ด้านบนมีไฟสิวให้ 3 ดวง ไฟสิวลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัว FORD ก็มีให้เลือกหลายสี ส่วนชุดไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกไฟหรี่ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านบน เสริมชุดครอบไฟหน้าให้เป็นสีดำด้านกันชนหน้าจะเป็นสีเดียวกันนะกับตัวรถ แล้วก็ไฟตัดหมอกคันนี้แต่งเพิ่มเติม เดิมๆรุ่น XL Plus ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ คันนี้แต่งไฟตัดหมอกให้นะ อันนี้เป็นออปชั่นเสริมที่แต่งเพิ่มเข้าไป ส่วนด้านบนสกู๊ปที่เลือกใช้เป็นสกู๊ปม้า สีจะเป็น สีดำเงาตัวรถนะ ตัดสีดำด้าน แล้วก็ตัวโลโก้ม้าเป็นสีแดงเหมือนกับตัวกระจังด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับสำหรับตัว 2.0 รุ่นนี้นะ ในส่วนของเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ จะเป็นดีเซล เทอร์โบเดี่ยว 2.0 เทอร์โบเดี่ยว นี่ เครื่องยนต์ก็จัดวางแบบใหม่เทอร์โบด้านนี้นะครับ จะเป็นเทอร์โบลูกเดียวขนาดใหญ่ อันนี้คือดีเซลเทอร์โบเดี่ยว แล้วก็ไดตัวนี้เป็นไดชาร์จเห็นไหม ไดชาร์จอยู่ด้านบน แล้วก็รุ่นนี้สังเกตดีๆพัดลมหน้าเครื่องไม่มีแล้วนะครับ พัดลมจะเป็นพัดลมไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นี่ ก็ควบคุมอุณหภูมิได้ดีกว่าพัดลมที่ติดหน้าเครื่องแน่นอนนะครับ แล้วก็ทำงานง่ายกว่า ช่อง service เยอะกว่า ในส่วนของท่ออินเตอร์ก็จะเป็นท่อยางแบบนี้นะครับ สามารถยืดหยุ่นได้ ตามแรงดันนะ ส่วนตัวนี้จะเป็นท่อแอร์นะครับ จะย้ายมาอยู่ชิดตรงซุ้มล้อนะครับ ก็ให้ห่างจากเครื่อง ส่วนตัวโช้คฝากระโปรงรุ่นนี้ไม่มีโช้คฝากระโปรงหน้านะครับ เห็นไหม โช้คฝากระโปรงไม่มีนะครับ ไม่เหมือนตัวเก่านะ อันนี้ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นออปชั่นเสริม เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกัน คันนี้ด้านข้างมีแต่งซุ้มล้อนะครับ เป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วมีหมุด อันนี้เป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วมีหมุดนะครับ เป็นสีดำด้าน ซุ้มล้อก็มีให้เลือกหลายแบบ 6 นิ้วแบบเรียบ มีหมุดลายเฟือง ลูกค้าเลือกได้นะครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะ ช่วงล่างเดิมๆไม่มีการยก ในส่วนของตัวล้อแม็กคันนี้เปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะครับ ของเดิมรุ่น cab XL Plus รุ่นนี้เป็นแม็กขอบ 16 นิ้ว เป็นแม็กอลลอย 16 นิ้วนะเดิมๆ คันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นล้อลายดอกไม้ขอบ 16 เช่นกัน เป็นสีดำเงา บิลลิ่งขอบสีเงิน ขอบ 16 นะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง Monster 3 ขนาดยางเนี่ยจะเป็น 265 70 ขอบ 16 นะครับ ตัวนี้ก็หน้ากว้างกว่ายางเดิมที่ติดมาจากโรงงานนะครับ ของเดิมเป็น 255 นะ อันนี้เป็น 265 ช่วงล่างเดิมไม่มีการยก ในส่วนของตัวด้านข้างเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้าง ด้านข้างตัวกระจกเนี่ย กระจกมองข้างตัวนี้ จะมีไฟเลี้ยวจากโรงงานเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ อันนี้จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้าง กระจกเนี่ย กระจกตัวนี้ยังไม่ได้พับไฟฟ้านะครับ อันนี้เราสามารถพับมือได้แบบนี้นะ พับมือได้นะครับ ยังไม่ได้พับไฟฟ้านะรุ่นนี้ ส่วนกระจกด้านในตัวเลนส์ด้านในนะครับ ปรับไฟฟ้า แล้วก็ด้านบนมีแต่งตัว ราวหลังคา ราวหลังคาก็เป็นสีดำด้านนะครับ มือเปิดเป็นสีเดียวตัวรถเสริมเบ้ากันรอยให้ บันไดข้างก็มีมาจากโรงงาน ตัวนี้บันไดข้างนะครับ บันไดก็ขนาดใหญ่นะเหยียบเต็มเท้านะครับ ด้านบนมีแถบกันลื่นให้ เป็นแถบกันลื่นสักๆนะครับ มาจากโรงงานเลย สติ๊กเกอร์ก็เป็นลายโคลนสาดสติ๊กเกอร์มีให้เลือกลาย ลายมีให้เลือกเยอะนะ ลูกค้าสามารถขอลายแล้วก็เลือกลายได้นะครับ ตัวด้านท้ายมี roll bar เป็นของ TTY Off-Road ตัวนี้จะเป็นแขนยาว จะยาวมายันด้านท้ายเลยนะครับ ปกติตัวแขน roll bar เนี่ยมันจะยาวไม่ถึงขนาดนี้ ถ้าเป็นรุ่นทั่วไป มันจะยาวอยู่ประมาณนี้นะ แต่เนี้ยเป็นแขนยาวพิเศษ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะครับ อยู่ตรงกลาง แล้วก็ด้านท้ายมีครอบไฟท้ายให้เป็นสีดำด้าน เสริมอะคริลิกสีแดงแบบนี้ ตัวรุ่น Cab XL Plus นะครับ ตัวโลโก้เนี่ย โลโก้ไม่มีกล้องนะ ไม่เหมือน XLT เห็นปะไม่มีกล้องนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงมือเปิดให้นะครับ ส่วนกันชนท้ายรุ่นนี้เดิมๆไม่มีนะ อันนี้เป็นของแต่งเข้าไปนะครับ เป็นของ GDD อันนี้เป็นกันชนท้ายเหล็ก มีห่วงลากสีแดงให้ ตัวนี้จะเป็นทรงทั่วไปอ่ะ อันนี้ทรงทั่วไปนะ สังเกตจากด้านข้างนี่ อันนี้ก็คือทรงงานเหล็กทั่วไป ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบแขนโอบให้ดูตัวนี้ ให้ดูเปรียบเทียบนะ อันนี้ก็เป็น cab XL Plus เหมือนกันนะ แต่คันนี้ไม่ได้ใส่ roll bar เห็นป่ะกันชนท้ายนี่ อันนี้เป็นแขนโอบด้านข้าง อันนี้เป็นทรงทั่วไปนะครับ ลูกค้าจะแต่งก็เลือกลายได้ เลือกแบบได้นะครับ นี่แบบนี้เลย เป็น cab XL Plus รุ่นเดียวกันนะ แต่แต่งคนละแบบ เดี๋ยวเรามาดู ด้านใน ตัวนี้ก็มีตัว liner ให้ เดิมๆโรงงานรุ่นนี้ไม่มีกระบะ liner นะครับ อันนี้ก็ใส่กระบะ liner มาให้แล้วนะครับ พร้อมใช้งานได้เลย แล้วก็ตัวซุ้มล้อที่โผล่ขึ้นมาด้านบนจะโผล่มาน้อยเดียวนะครับเพราะว่าโช้คเนี่ยมันอยู่นอกแชสซีนะครับมันก็ทำให้ตัวซุ้มล้อ มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู ภายในสำหรับตัว Cab XL Plus กัน ว่ามันต่าง ยังไงกับพวก XLT เดิมๆ ตรงนี้เป็นหนังเห็นไหม ตรงนี้เป็นหนังนะเป็นหนังสีดำ แล้วก็มือเปิด จะอยู่ตรงด้านนี้ ระบบ central lock มีให้นะครับปลดล็อกถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะ ส่วนกระจกตัวนี้ ปรับจากตรงนี้นะครับกระจกข้างเนี้ยกระจกที่อยู่ข้างๆประตูนะฮะ ส่วนตัวนี้นะให้ดูใกล้ๆนะตัวนี้จะเป็นตัว ปรับกระจก ตัวนี้จะเป็นปรับกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างเนี่ยปรับไฟฟ้าแต่ว่าไม่ได้พับไฟฟ้านะ ตัวนี้ คือตัวปรับกระจกมองข้าง ส่วนกุญแจรุ่นนี้นี่ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้2ดอกนะครับ รุ่น Cab XL Plus ยังไม่ได้เป็น push start เหมือน XLT นะครับ ชุดไฟหน้าอันนี้จะเป็นชุดไฟหน้า ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าออโต้นะครับ เวลาเราเลือกเราก็บิดเอานี่บิดขึ้นบิดลงแบบนี้ บิดขึ้นแบบนี้จะเป็นไฟหรี่นะครับอันนี้จะเป็นไฟหน้าออโต้ เวลาสตาร์ทรถมันก็จะขึ้นออโต้แบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสวิตช์ของไฟตัดหมอก ถ้าเปิดจะเป็นสีเขียวถ้าปิดเป็นสีแดง อันนี้สวิตช์ก็จะเป็นสวิตช์เพิ่มเข้ามานะเพราะว่าไฟตัดหมอกรุ่นนี้เดิมๆไม่มีนะครับอันนี้เป็นของแต่ง ส่วนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับรุ่นนี้ พวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ สามารถปรับได้ นี่ ปรับขึ้นปรับลงได้แล้วก็ดึงขึ้นดึงลงได้นะครับทุกรุ่นนะของ Ford Next Gen ตัวใหม่นะครับตัวเก่าอะปรับขึ้นปรับลงได้อย่างเดียวแต่ไม่สามารถดึงเข้าหาตัวได้นะ หน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้เป็นหน้าจอ8นิ้วนะครับ นี่หน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้นะเป็นหน้าจอ8นิ้ว ส่วนตัวเครื่องเล่นเนี่ยเป็นเครื่องเล่นหน้าจอ 10.1 นี่ 10.1 รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ เชื่อมต่อ Ford Pass ได้เกียร์ธรรมดาไม่สามารถสตาร์ท รถผ่านมือถือได้สตาร์ทไม่ได้นะครับเกียร์ธรรมดาทำไม่ได้นะ แต่ว่า Ford Pass เนี่ยสามารถดูศูนย์บริการใกล้บ้านได้แล้วก็เกี่ยวกับตัวรถยนต์ดูได้นะครับ เกียร์ธรรมดานี่บอกตำแหน่งทั้งหมด 6 เกียร์นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ไม่มีตัว Wireless Charge นะครับสำหรับตัว cab นะ แต่มีช่องเสียบ USB ให้นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านี่เบาะผ้านะครับ ปรับก็เดินหน้าจะอยู่หน้าเบาะนะครับแล้วก็พนักพิงไม่สามารถปรับก้นขึ้นได้นะ นี่ cab เปิดได้ที่เปิดจะอยู่นี้นะครับนี่ cab เปิดกว้างแบบนี้เลย เบาะก็สามารถอัปเกรดเป็นเบาะหนังได้นะครับตัวนี้จะเป็น ผ้าอย่างดีนะ สามารถอัปเกรดได้นะครับให้เป็นเบาะหนังได้ อันนี้ก็เป็นโดยรวม หากลูกค้าท่านไหนสนใจทักได้ที่เบอร์ 086-344-0739 นะครับผมปอนฟอร์ดยินดีบริการแล้วก็ผมมีบริการรับจองออนไลน์ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดผมมีไฟแนนซ์พื้นที่วิ่งเซ็นให้ไฟแนนซ์ผ่านแต่งรถให้แล้วก็ส่งรถให้ด้วยทุกอย่างจัดการให้หมดเลยก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube ปอนฟอร์ดด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ